คิวต่อไปเราจะไปเที่ยวน้ำตกวังสักสิ่วนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไป
แต่ว่าไปหาเขา
โอ้ดำหน้านั้น
เป็นเส้นทางที่จะเดิน
โอ้หา
ทางไปหาน้ำตกตรงนั้น แต่ว่าระหว่างทางเราก็จะแวะกินข้าวก่อนนะครับ เติมพลังกันหน่อย
ไปเที่ยวเลยพวกที่ร้านอาหารเนาะ
ก็แหล่งท่องเที่ยวก็มันไม่ได้แหล่งท่องเที่ยวใหญ่นะครับ ซึ่งร้านอาหารร้านตามสั่งก็ไม่ได้มีเยอะ หรือว่าก็มีก็ อาจจะเปิด บางแค่เวลา ไม่ได้เปิดตลอดนะครับ เพราะว่านักท่องเที่ยวก็ไม่เยอะนะครับ มีแต่ช่วงเทศกาลเฉยๆด้านหน้าก็เห็นติดป้ายด้วยครับว่าเป็นผาจุด ผาเก็บตะวัน หรือว่าเป็นจุดกางเต็นท์นะครับ สำหรับนักท่องเที่ยวสายแคมปิ้งนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าหนาวหรือหน้า ฝนมีเมฆมีหมอกนะครับ ก็ เป็นจุดนักท่องเที่ยวรับโอโซน รับอากาศสดชื่น ตรงนี้ก็จะเป็นจุดฝายน้ำล้น ตรงนี้ผาชมตะวันจุดกางเต็นท์ตาดฟ้า มาถึงจุดบ้านโคกสูง ตำบลในเมืองอำเภอเวียงเก่านะ ก็ไม่ได้มีร้านอาหารนะ ก็จะมีร้านค้าตามชุมชนเฉยๆนะครับ แล้วก็มีร้านส้มตำไก่ย่าง ไม่ได้มีร้านตามสั่งนะครับ ก็ใครจะมาชมก็ใครจะมาเที่ยวก็ ให้วางแผนเรื่องอาหารการกินให้เรียบร้อยนะครับ
อีก 200 เมตร ชนบทอีก3 กิโลเมตร
นี่ไงก๋วยเตี๋ยว ตรงจุดนี้จะถึงทางสามแยกนะ ตรงนั้นก็จะเขียนป้ายไว้ขวาซ้ายมือเราเป็นลานกลางเต็นท์ตาดฟ้ากับผาชมตะวัน
ลานกลางเต็นท์
ตามป้ายเลยนะครับ
ขับต่อไปอีก2 กิโลเมตร
ป้าย
ไม่มีจอดเลย
พอดีเรามาถึงจุดที่ป้อมเจ้าหน้าที่ ที่แรกว่าจะจ่ายค่าผ่านด่านนะครับ คราวนี้น้ำไม่ค่อยไหลนะครับ ทางเจ้าหน้าที่เขาแจ้งนะครับ ก็เลย
เลยวะ
ไม่ได้ขึ้นไปต่อ ก็จะไปหาที่กินข้าวแล้วก็จะไปหาจุดท่องเที่ยวใหม่
เดี๋ยวไปที่จอดดู
ไปเลยค่าจอดให้เขาอยู่
มา
เอา
พ้นอยู่ดอก
จอดคิว จะไปก็ไปก็จะไป